ดอะไร
ดาราเกาหลี
กูรู้แล้วแล้วมันน่ากรี๊ดตรงไหนเนี่ยดาราเกาหลีเนี่ย
มันน่ากรี๊ดสิมึง
ไหนขอดูหน่อยสิ ไหน โห มึงเนี่ยนะรสนิยมต่ำมากเลยนะเนี่ยฮะมึงดูหน้าสิเนี่ย
มึงมันไม่น่ากรี๊ดตรงไหน มึงหันไปดู
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
โอ๊ย อะไรเนี่ย โอ๊ยนางพานเป็นอะไรฉันจะอ่านหนังสือ ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยมานี่มานี่
โอ้
เป็นอะไรฮะ
มึงดาราเกาหลี
ดาราเกาหลีที่กรี๊ดนะ กูก็นึกว่าเรื่องอะไรฉันอ่านหนังสืออยู่เนี่ยอ่านไม่รู้เรื่องเลย
ขอโทษ
ไปเข้าห้องน้ำ อะไรอ่ะ ดาราเกาหลีแล้วมากงมากรี๊ดอะไรเนี่ย โอ๊ย อะไรอีก นางพันออกมา
โอ้
ออกมานี่เลย มานี่มานี่ อะไรของแกเนี่ยฮะกินอะไร
ดาราเกาหลี
กูรู้แล้วแล้วมันน่ากรี๊ดตรงไหนเนี่ยดาราเกาหลีเนี่ย
มันน่ากรี๊ดสิมึง
ไหนขอดูหน่อยสิ ไหน โห มึงเนี่ยนะรสนิยมต่ำมากเลยนะเนี่ยฮะมึงดูหน้าสิเนี่ย
มึงมันไม่น่ากรี๊ดตรงไหน มึงหันไปดู
อุ๊ย เหมือนจริงด้วยอ่ะ ดูสิ แต่หน้าซีดๆอ่ะเป็นอะไรอ่ะพักผ่อนน้อยเหรอไม่ได้นอนเหรอฮะ
เจนมึงเลื่อนอ่านดีๆมึงเลื่อนลงไปอ่านข้างล่าง
อะไร ไหน
ข้างล่างโทรศัพท์
ก็พูดไม่ชัดอ่ะ
โอ้กูขอโทษ
ดาราเกาหลีเสียชีวิตกระทันหันในห้อง607อพาร์ตเมนต์ ดีใจ อพาร์ตเมนต์นี้ดิ
ใช่มึงอพาร์ตเมนต์เราที่กูกรี๊ดอะเพราะว่าเขาตายในห้องเรานี่แหละมึง
อันยอง
อันยองอันยองมึงเขาพูดว่าอะไรอ่ะ
มึงจะไปทำไมมึงหนีสิ
ไหนล่ะเอ้าอะไรวะอีนี่ <laughs> ตายแล้วเหรอคะ
อันยอง
ไม่ยอมค่ะยืนเยี่ยว <laughs> แล้วกูจะจับมึงทำไมเนี่ย
ไปดูกันจะไปไหน
ฮะ
ไปไหน
อะไรนะคะ
จะเดินไปไหนล่ะ
ทำไมพูดไทยได้อะคะ
ฟังหนูพูดทุกวัน
โอ้ย
จะไปไหน
จะไปได้ไหมคะ
อะไรนะ
หนูไปได้ไหมคะ รู้จักแห่ด้วยเหรอคะ
ดูหนูทุกวัน
ไปได้ยังคะ
อะไรนะ
ไปได้ยังคะ
เดี๋ยว
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า